ดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้ากูปั้นอย่างดีนะเว้ยอยู่กับพี่ไม่ผิดหวังน้องรัก เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น OPHTUS Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผมและถ้าไม่อยากจะดวงกากและพลาดโปรโมชั่นดีๆผมขอแนะนำนี่เลย RazerGold เติมง่ายสะดวกหาซื้อได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Line แอด Lazada K พัดหรือแม้แต่เซเว่นกูไปกดก่อนละลิงก์ RazerGold อยู่ข้างล่างเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NAKLAS ไรและวันนี้เราอยู่ในเกมถังซานต้าตู่เตี้ยวหริวตากิ่วตาหริวตาปรูตาปริวตาตรีตาตริวนะครับผม เรียกโคตรยากสับปะรดวิญญาจารย์นะครับผมอ่ะวันนี้นะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับผมว่าผมเนี่ยได้ถังฮาวไปในคลิปวิดีโอแรกนะครับอัปเดตความเป็นมาของตัวละครก่อนตอนนี้เนี่ยถังฮาวของผมเนี่ยอยู่ที่5ดาวนะครับอยู่ที่5ดาวแล้วและกำลังจะขึ้นดาวแดงและถ้าเปิดได้เนี่ยน่าจะจบที่ประมาณ
有志不在年高，寒
2-3 ดาวแดงนะครับผมวันนี้นะครับเราเตรียมตั๋วกาชามาทั้งหมด130 ใบอย่างต่ำ130 ใบแต่ 20,000 เพชรนี้ขอคิดก่อนนะครับอาจจะเป็น EP 2 หรืออะไรเดี๋ยวเราว่ากันแต่130 ใบนี้อย่างต่ำและเมื่อวานที่เปิดมาแล้วนะครับเราปลุกตู้พลังปรารถนามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมจะล็อกเลทไว้ที่ถังฮาวเลยมีโอกาสได้ถังฮาวเพิ่มขึ้นอีก 30% นะครับผมมันต้องเป็น5ดาวตัวแรกที่ตันเพราะเรียกจากใบฟรีไม่ได้ด้วยนี่แล้วตัวเนี่ยต้องบอกว่าโคตรแปลกรีวิวจากการใช้งานก่อนเลยแล้วกัน
有志不在年高，
นะครับซึ่งถังซานตอนนี้ที่มีอยู่ก็คือจะมี 2ร่างถังซานร่างแรกที่ได้มาตัวนี้นะครับต้องบอกว่าดีมากในการใช้ผ่านด่านเนื้อเรื่องต่างๆนานานะครับอัพไว้เลยก็ได้แล้วค่อยไปเกิดใหม่ถ้ารีวิวไม่ถึง 35 เกิดใหม่ฟรีนะครับผมหรือว่า
有志不在年高，我绝不等候。后人之自
re stat ฟรีนะครับผมความสามารถของมันก็คือสามารถทำ CC ได้อย่างต่อเนื่องถ้าทำ combo กับตัวอื่นๆอย่างเช่นกิลผมเขาก็ใช้หอแก้วนะครับตัวผู้ชายนะครับส่วนตัวผู้หญิง
七彩琉璃光。
SSR จะหายากหน่อยนะครับมันก็จะทำ combo วน CC ได้นะครับใช้ในการผ่านด่านแล้วก็จะเป็นร่างค้อนตัวนี้จะไปเป็น damage เลยส่วนดาวที่ได้รับนั้นก็มาจากการสะสมการเติมเงินอย่างเดียวนะครับตัวนี้มันก็ไม่ได้เก่งเวอร์วังอะไรนะครับผมโอเคครับตัววิญญาณยุทธเนี่ยนะครับมี 10,000 กับ 3,000 ปีแต่จริงๆแล้วมันมีเติมเงินสะสมตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมกดรับมาเลยแล้วกัน 25,000K ใครที่อยู่สำนักผมก็สามารถที่จะยืมตัวผมตัวนี้ไปใช้ได้นะครับสามารถยืมตัวผมตัวนี้ไปใช้ได้นะครับเป็นตัวจำลองตัวนี้จะดูดเลือดนะครับเพราะทุกครั้งที่มันใช้ skill เนี่ยมันจะดูดเลือดกลับมานะครับผมแล้วมันตีหมู่ด้วยตอนนี้ดูดจาก 30 นะครับผมเป็น 35 และถ้าเราใส่ 25,000 เนี่ยจะดูดเป็น 40% นะครับผมคือถ้าเลือด100มี cri damage 30% แต่ถ้าเลือดเหลือ 10% ก็ cri damage 3% แต่ถ้าต่ำกว่านั้น cri damage ก็หายไปไปกันต่อเลยแล้วกันอ่ะเรื่องด้วยอย่างนี้นะครับวันนี้เราก็เลยจะมา up กันต่อเลยสำหรับถังฮาวไปแบบทีเพอหนึ่งทีกดไปเลยแล้วกัน อย่าแช่งนะเว้ยมาแล้วพี่น้อง อุ้ยแล้วลืมบอกไปเลยว่า เฮ้ กูแซงคลิปเลยโอ้ ได้ Twintelle ก็ยังโอเคครับผมถ้ายังไม่5ดาวแดงก็ยังถือว่าได้ใช้อยู่นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละคร support สายฟรีนะครับที่ควรจะมีและควรจะปั้นโอเคจบไป1 roll แบบเงียบๆไปกันที่ roll ที่2เอาละถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยถังฮาวของฉันมา Come on bro โอ้ สามม่วงเดี๋ยวนะมึงลดอัตราการออกของตัวอื่นด้วยไหมเนี่ย อาจารย์ โอ้ไม่ได้ใช้และ โอ้โหตัวนี้ตัวตีเดี่ยวครับ พอพูดถึงตัวตีเดี่ยวแล้ว support เดี๋ยวนิดนึงนะครับผมอยากได้ไอออสการ์มากออสการ์เนี่ยจะทำให้ถังฮาวของเราได้เปิด skill ก่อนนะครับผมและอีกตัวหนึ่งที่ถ้าได้มาเป้าตีเดี่ยวก็จะดีเหมือนกันหลิวเอ้อหลงนะครับซุปเปอร์ไซย่าของไอ้ก๊อฟนี่อีกหนึ่งตัวละครที่ผมอยากได้เหมือนกันนะกลายเป็น2ตัวละครนี้นะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ออสการ์เปลี่ยนเป็นหอแก้วเป็นไอ้นี้ก็ได้นะครับผมก็ได้เหมือนกันออกมาเถอะไอออกมาเถอะกู buff rate ทั้ง 30% มึงยังเงียบเอา roll ที่3จัดไปเลยละกัน เกมไหนที่เล่นเนี่ยอยากจะเติมเยอะๆ เติมไม่เอ้ยอะไรวะ แปลกๆละ Twintelle มาหนึ่งโอ้โห นกน้ำแข็งถือว่ายังได้ใช้โอ้โหเด็กมันเหยียดหยามผมแล้วเนี่ย34โชคดีแล้วครับอีก3ครั้งการันตีแต่อย่าให้ถึงการันตีเลยทุเรศเกินนะตาการันตีอ่ะมันเล่นตัวว่ะดาวแดงแล้วมันเล่นตัวว่ะเอ้ยกูบอกว่ากูปั้นอย่างดีนะเว้ยอยู่กับพี่ไม่ผิดหวังน้องรักมา3ทองในคลิปแรกมันไปไหนอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นนกน้ำแข็งได้ใช้ครับแมมมอสไม่ได้ใช้ โอเคหอแก้วผู้ชายได้ใช้อยู่เปิดซ้อนไปเลยหนึ่งทีปะเกินไปละถ้าไม่มารอบนี้คือเกินไปละเกินละกูบอกเลยว่าอันเนี้ยโชคการันตีละ ลุ้นกันเสื้อคอปก โอ้โหเรียบร้อยไอ้ลุงใบ
我想遨游。
โอ้โห จบละเฮ้ยแต่การกดต่อเนื่องมันมีโอกาสได้นะซ้ำไปเลยบัฟตั้ง 30% แต่ไม่ได้มีกลิ่นโอ้โห ก็คือนกน้ำแข็ง
冰雪。
และก็คืออาจารย์แปลกๆละแปลกๆละแปลกๆละตอนนี้ กดคลิกรัวๆเฮ้ยมือขึ้นไฟอันนี้มาอันนี้ทองแน่อันนี้ทองแน่ๆละอันนี้ทองแน่ๆละอันนี้พูดจริงไม่ได้ติดตลก สมพรปากที่กูบอกแล้วว่าแบบขอให้การงานไหลมาเทมาการเกมนี่ไม่มาเลยช่วงหลังๆเอาวินเทล ฮอกจิ้งเหลนเอาวินเทลจิ้งเหลน บักฮอกและตัวนี้ไม่รู้จักง่อยอ่ะซ้ำกันไปหนึ่งที โอ้ไม่ได้ถ้าได้มือมันต้องขึ้นสีทองทองเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เว้ยได้เว้ย เฮ้ยแมวแมวเฉย โอ้โห
我将是你最锋利的刀刃。
แปลกๆว่ะ อ่ะต่อเนื่องกันไปเลย ไหนบอกว่าแบบ 30% วะ ไอ้เหี้ยกูว่าแปลกๆอะกูต้องย้ายแนวละย้ายแนวแล้วเปิดเลยดูดิ
今天。
มีกลิ่นดูที่มือตรงเนี้ยนี่ขึ้นไฟอย่างนี้ได้ ถ้าขึ้นไฟอย่างนั้นอะเห็นไหมสังเกตที่มือที่เมาส์ผมอะอย่างเงี้ยมา ก็ แล้วครับโอ้โหมาสองคนเลยอาจารย์กู เริ่มเปิดจนกูช่ำแล้วอะตอนเนี้ยจนกูรู้หมดแล้วอะว่าเป็นเงาของใครอะอ้าวนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่คิดจะเติมเงินนะครับอย่าลืม CGC Thailand นะครับผมต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเติมแพ็ค 3,700 นะครับประหยัดไปฟรีๆ 500-600 บาทแล้วเอา 500-600 บาทนั้นไปเติมแพ็คลองได้อีกคือจ่าย 3,700 เท่ากันนะครับผมแต่ได้เพชรเยอะกว่ากันนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยและวิธีการเติมเงินง่ายๆอยากรู้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจัดให้เลยแล้วกันไป แล้วเวลาเราเติมเงินนะครับกดที่ว่าเติมเกมออนไลน์นะครับผมมาเลือกนี่เลยมาแล้วนะสัประยุทธ์วิญญาจารย์แล้วเมื่อเราไปเติมที่ร้านนะครับจะสังเกตได้ว่าเราเติม 3,700 ใช่ไหมมันจะลดเหลือ 3,250 อันที่2เติม 1,800 จะลดเหลือ 1,590 3,700 เราเติมในราคาแค่ 3,250 นะครับส่วนต่าง 500 นี้ไปเติมแพ็คอื่นดีกว่าคือถ้าเติมในเกมอะเติม 3,700 ใช่ไหมคุณจ่าย 3,700 แต่ถ้ามาเติม CGC คุณเติมแค่ 3,200 แล้วก็ไอ้500 ที่ได้ส่วนต่างมาเติมอีก510 คุ้มกว่าการเห็นเหมือนได้เติมประมาณ 4,300 อะแต่จ่ายเท่าเดิม อ่ะมาดูกันว่าจะมาหรือเปล่าฝากไว้ด้วยนะครับ CC ถ้าคิดจะเติมนะจะเติมแพงไปทำไมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้า หรือกูต้องรอชาติหน้าเนี่ยตัวอะไรเนี่ย2ตัวโอ้โหกระทิงแมมมอสซ้ำเลยไม่ไหวแล้วเริ่มร้อนแล้วโอ้โหกูฝันไว้ว่าเป็นแบบ3ดาวแดงอะโอ้โหอย่าว่าแต่3ดาวแดงเลยตอนเนี้ย โอ้โห ยับหมาเลยครับจากการันตีแล้วครับอย่าหวังว่าจะ3ดาวแดงเลย1ดาวแดงยังเงียบเลย เกินไปเปล่า45แล้วนะเว้ยค่าโชคลาภอ่ะ เอาแบบเน้นๆมา แต่ก็ดีได้ซับ TSS ก็ดีไป อุ้ยใช่ เอาไม่ได้ดาวแดงก็ไม่ว่ากันได้ซับ TSS มา1ตัวละครนะครับตัวนี้ก็คือจะทำให้ทีมของเราถึกขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อใช้ skill ได้ตัวใช้เพิ่มมาอีก1ตัวละคร
躲在我的背后。
และ
我的毒。
กูเริ่มรู้สึกแล้วว่าใครที่จะมาเพิ่ม rate 30% จากตู้นี้เลอะเทอะและคลิปแรกที่ผมได้ถังฮาวแล้วทุกคนแบบหวือหวากันมากอ่ะผมว่าคลิปนั้นแม่งสุดแล้วที่ออกมา4คลิปวิดีโอคลิปนั้นคลิกเดียวออก3ตัว มาจัดมาเลย2แพ็ค อ่ะให้มันจบปัดดี้คลิปนี้ไปเลยเว้ยขออะไรไม่มากไม่น้อยนะฝากแชร์ลงกลุ่มด้วยนะครับผมแชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยแล้วกันขอแค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคลิปวิดีโอหน้านะครับวิดีโอขอ 3,000 ไลค์ไปแล้วคลิปหน้าเรามาจัดเต็มกว่านี้อีกคลิปที่แล้วเปิดไปประมาณเท่าไหร่40 โลก่อนหน้านี้60 โล120แล้วกดไปนี้คลิปหน้าเอาไปสัก200 โลไป น้ำหนักกูนี่ไป มือไฟลุก อีก2ครั้งโตไป4ทอง ดกน้ำแข็ง
冰雪。
安心的躲在我。
ต่อเนื่องหมดแล้วสุดท้าย ไม่มานี่เหงานะ เอาได้ นี่ อย่างน้อย
兰草平生无归处，得东风过。
ซับเกราะครับผมไม่ได้ใช้อีนี่น่าจะมานอนในคลังกูจักรพรรดิย่าเงินคลาม โอเคแตกซ้ำไปอีกสักหนึ่งพอแล้วพอจริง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 ไม่ได้ก็พอไม่ได้ก็พอไม่ได้ติดไม่มีการเสพติดไม่มีการเสพติด ยกมือออกเลย ว่ายตู้น่ะตู้สว่างไป
雪月生。
โอ้เป้าเดี่ยวของผมมาแล้ว องค์จากสาราคาม น้องแมวเหมียวสุดน่ารัก พอ ก่อนโอเค 15,000 เก็บไว้ก่อนแล้วกันพอแค่นี้ก่อนอย่าไปเปิดนะไอ้ตู้เนี้ยใครจะปรารถนาจะมาเปิดตู้เนี้ย ตู้นี้ on the bed 2 โล 3 ตัวไอ้ เอาไปร้อยประมาณ140ไม่แม่งเงียบกิ๊บ2 โล 3 ตัว bed of bed bro of bed เอาละครับผมและท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ากิวของผมนะครับอยู่เซิร์ฟ 8,000 มือนะครับผมก็สามารถขอกันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนสำนักกิวก็จะชื่อนี้นะครับตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวพิมพ์เล็กก็สามารถเข้ามาได้นะครับกิวอยู่ที่เลเวล 4 ตอนนี้นะครับขอเข้ามาแล้วนะครับถ้าอยากเข้าจริงๆแบบสุดๆเลยเฮ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่มีคน กดรับนะครับก็ไปบอกในเพจก็ได้ครับไปบอกในเพจก็ได้ว่าพลังทีมตัวเองเท่าไหร่อะไรยังไงก็มาพิมพ์บอกก็ได้เดี๋ยวผมไปเลือกอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคครับเอาแบบคุยรู้เรื่องนะเพราะว่าเวลาเราร่วมกิจกรรมในกิลด์แล้วฆ่าบอสตายในกิลด์ตายอะไรเงี้ยมันจะมีแบบเหมือนเราเบ็ดกันนะครับว่าใครจะเอาของชิ้นไหนอะไรยังไงผมกลัวว่าเดี๋ยวเข้ามาแล้วแบบไม่รู้เรื่องไม่ค่อยได้สื่อสารแล้วมันจะแย่งของกันเองนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับผมเอาละครับผมก็จบกันไปเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโออยากให้ผมทำเกมเกี่ยวกับเกมนี้อีกหรืออยากจะให้ผมมาเปิดกาชาอีกก็อย่าลืมไลค์แชร์กับเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผมมีหน้าที่ทำทุกคนมีหน้าที่ดูก็พอนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเศษตังค์หลังตู้เย็นของผมไปสเปซเองนะครับผมอ่ะขอบคุณมากครับอย่าลืมเรื่องกิลแล้วก็เรื่อง CGC Thailand ด้วยฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์สามารถรับชมได้ที่ Twitch TV/NAKLAS Live ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 1จนถึง 3 ทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน